วันนี้เรามารวมญาติ เพราะว่าทุกท่านจะมาบอกว่าที่มาของการเติบโตของฤาษีเอกอมตะนั้นเป็นยังไง เพราะว่ายายแจ๋วบอกว่าอุ้มจนเอวเป็นขี้กาก <laughs> วันนี้ ผอ.น้อยนาตำบักหุ่งมาให้ถวายนะนี่ ท่านผู้ชมที่เคารพ ไอ้ที่ผมมาอำเภอนาแกนี่เพราะว่าถูกจองให้ถวายอาหาร อันนี้คือแกงหน่อไม้ ยายราศีไม่อยู่แล้ว ป้าวันก็ลิ้นก็เสียรสชาติแล้ว เหลือคนเดียวที่สืบมรดกยายราศีก็คือ จิ๋วแจ๋วเจาะโลก <laughs> อันนี้ตำแคบหมู ตำแคบหมูไม่ได้กินมา 3,000 ปีแล้ว แกงหน่อไม้คือนางฟ้าจำแลง อันนี้ก็คือ ไม่อย่างอันนี้ ตำมะฮุง และอันนี้เด็ดมาก
ปลา
ปลาเผา
ปลาน้อย
ปลาเผา
ไข่ดาว
ปลาเผาแล้วปลาเล็กปลาน้อย นี่นี่ a little แคลเซียมนี่ โอ้โห อันนี้ก็ผัก อันนี้
ข่า
ข่า Do you know ข่า <laughs> อ่ะ ยถาสัพพีติโย ขอให้ทุกคนร่ำรวย มีโชค มีลาภ โอ้ อย่าลืม น้ำบ๊วย น้ำบ๊วยนี่ อำเภอนาแก เป็นสินค้าโอท็อป ขายดีที่สุดในนาแก อ้าว ขอให้พากันมีโชค มีลาภ ร่ำรวย ลอตเตอรี่จับใบใดก็ขอให้มันหมานเด้อ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ 105
เอาอีกแล้ว